สวัสดีครับพบกับรายการชอกาดู
สวัสดีค่ะ ช็อกกาดู
และรายการนี้นะครับก็เป็นรายการที่ทีมงานจะหยิบเกมมาให้พวกเราเล่น
ใช่ และเกมในวันนี้เป็นเกมอะไรคะทีมงาน
ใช่
เป็นเกมวิเศษหรือวิเศษไม่รู้นะ คือมันเป็นเกมที่ว่าเราหลงไปในบ้านบ้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ผจญกับเหตุการณ์อันลึกลับพร้อมยังครับ
เอาแล้ว บ้าน
พร้อมครับ
ลุยเลย
พิเศษ
ใช่ ใครไปเลย
ขยับตีน
ปืน
อุ้ยตกใจหมดเลย
เสียงมัน จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก มีเสียงต่อมนี่ใช่เลย
เอาแล้วให้เดินแล้ว โอ้โห โทรศัพท์อีกแล้วทุกเกมเลย
รับสายดิ
ฮัลโหล เออ พิซซ่าไม่ได้สั่ง
มืดไปปะเนี่ย อะไร โอ้ย
โอ้กลัว
มันไม่มีอะไรไปก่อนปะ ก็ลองดูห้องก่อนเธอปิดทีวีกันไหมเพราะเขาบอกว่าห้ามเปิดทีวีนี่
ไหนทีวีล่ะ
เนี่ย เนี่ยไป น่าจะขวาปะ เนี่ยทีวีเนี่ย ปิดเลยปิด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  อะไรแค่เสียงปิดทีวีเธอก็รู้อยู่ทีมงานพูดไม่เคยจริงเลยใช่ปะล่ะ
จริง
เธอไปเข้าห้องให้หมดก่อนมันก็มีตั้งแต่ข้างบนแล้วไอ้เสียงเนี่ย
เนี่ย
ยีนหางเกงยีน
อ๋อ
หางเกงยีน
กางเกงย
แต่มีองกันเธอบอกว่าเธอเจอไม่ใช่
น เฮ้ย
ปล็อกมันน่าจะเปิดตู้แหละน่าจะมีกางเกงยีนข้างในนั้น ยังไง ทำไมมุมกล้องมันน่ากลัวจังเลย
ทำไมมันน่ากลัวจังเลยวะเธอ
มันต้องเอาขนาดนี้เลยเหรอไออ่านเอากางเกงยีนเนี่ย เฮ้ย เจอกุญแจกาลาดแล้ว
อืม
อะไรเนี่ยเอาไปยังไม่ตาย
ไม่เราต้องไปไหนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวบอกไปสิเดี๋ยวบอกมันยังไม่ตาย มาห้องนี้ แล้วเราก็อะไรอ่ะ ฮะ เอ้ากระแทกกำแพงได้ด้วยเหรอ
อุ้ย เอาซะหลอนเลย
เรียบร้อยยังอีกหน่อย อีกทีนึงสุดท้าย เพื่อนๆสู้ๆอ๋อเสร็จแล้ว
อ้าวกำลังจะเยอะ
โอเคเจอทางใหม่ครับท่านผู้ชมครับ เข้าไปเลย
หิมะกำลังตก
หิมะอะไรล่ะฝุ่น โอเคครับเดี๋ยวเราจะแทรกตัวไปนะฮะแทรกรูขุมขนเข้าไป
อืม ดีนะผม
หูยมีห้องอีกเหรอ อันนี้น่าจะเป็นห้องรับเลย
รับ
ห้องที่นั้นเปล่าที่ว่ามีการยิงปืนอ่ะ
อ๋อ
ตอนแรกอะ
ใช
ใช่ด้วย
่
หยิบปืนไหม
โอ้โหทำไมต้องช้าๆด้วย
โอ้โหครบเลยแล้วก็ไม่ได้ยิงกันเลย กด X อิมกัน the your head เอ้าทำไมต้องยิงตัวเองอ่ะ
อ้าว ก็จบอย่างเงี้ย มันหลอกหรือเปล่าให้เราเลือกว่าเราจะหนีหรือเราจะฆ่าตัวตายเอ้ยฉลาด เอ็นเกม
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เอาจริงเปล่ามันให้เลือกอีกรอบ
เธอคิดว่าไงอ่ะ
เราจะหนีออกไปหรือเอ้า
เริ่มใหม่ What เฮ้ยมาไงอ่ะ เฮ้ย เดินเข้าไปได้ปะ
ใบไปเปล่าใบให้ไปเปล่า
<gasps> บนหัว เราจะหาอะไรมาเกี่ยวอ่ะ มันต้องหาอะไรไปต่อตรงนั้นน่ะมันต้องหาอะไรเกี่ยวเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ย ตกใจเสียงเธอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตอนแรกไม่มีรูปนี้
หูปักเลยอ่ะ ตอนแรกไม่มีนี่เนาะ
ใช่
เฮ้ยเธอต้องเล่นไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่เอาอ่ะ
เธอต้องเล่นไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องมาทำตาปิบ อะไรกดอันนี้เพื่อเปิด
เปิดแล้วครับ
ไนซู โอ้โห เสียงไม่ใช่ย่อยนะพี่ เอาละระฆังได้แยะ โอเคครับ ไอ้ที่มันโยกนี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
โยก นั่นไง
ว้าว เจอแล้ว โยกทำไมอ่ะทำอะไรอยู่
เอออยู่นิ่งๆดิเออ เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
เอาประตูเปิด ตอนนี้คือไม่ใช่แค่ผมครับทีมงานก็ลุ้นไปกับผมครับตอนนี้
อุ้ย
เฮ้ยลากอะไรลากอะไรลากอะไร เอาไฟหมดอีก เฮ้ยอะไรวะน่ะเธอ
ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็จบไปแล้วนะคะกับช๊อคกาดู
ใช่แล้วครับ EP นี้ก็ถือว่าเป็น EP ที่เซอร์ไพรส์ที่ว่ามันอาจจะไม่มีผีมีอะไรให้เห็นเนาะแต่มันก็มีอยู่นะ
ใช่ เหมือนเราหลอนเอง
เสียงอ่ะเราหลอนส่วนใหญ่เราหลอนเองซะมากกว่านะครับ ปืน
อุ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ย
อุ้ย
ก็ยังไงรอดูกันต่อไปนะว่าท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์ลองอะไรกันดูครับวันนี้ถ้าเกิดชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์
นะคะ
Subscribe แชร์กระดิ่งด้วยครับเจอกันใหม่
กระดิ่ง
part หน้าครับ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ซีรีส์หน้าสิไม่ใช่ part หน้า